เราต้องมาถ่ายละครกลางทุ่งนาแบบนี้เหรอ
นั่นน่ะสิ
ฮะเราจะมาถ่ายกลางทุ่งนาอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วจ้าเด็กๆหา location แล้วก็ถ่ายกันได้เลยนะ เจ๊มีนัดคุยกับลูกค้า
เจ๊คะเจ๊เจ๊
ผมรักครูมะเหมียวนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 มะเหมียวบอกว่าให้ร้องไห้แบบมีน้ำตาน่ะมันจะได้สมจริง
หนูพยายามแล้วน้ำตามันไม่ไหล
โอ้ยเร็วๆหน่อยฉากนี้เป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย พร้อมนะสามสองหนึ่ง
ฉันไม่คิดเลยว่าแกจะหน้ามืดตามัวมาคบผู้ชายที่ไร้อนาคตแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดมิทีนเธอยิ้มทำไมนี่มันเป็นฉากเศร้า
โอ้ยถ่ายต่อไม่ไหวแล้วหิวข้าว
มิทีน
โอ้ยบ่ายสองแล้วยังไม่กินข้าวเลยโอ้ยหิวข้าวไม่ไหวแล้วปวดหัว
เจ๊ไปไหนทำไมไม่ซื้อข้าวมาให้เรา
โทรหาเจ๊สิมะเหมียว
โทรไม่ได้หรอกโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณเลย
ฮะทำไงล่ะแถวนี้มีแต่ป่าร้านอาหารก็ไม่มี กินอะไรอ่ะ
หอมจัง
กลิ่นหอมเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือเลย
พี่พรอะไรนะ
ดูนี่ถ้วยร้อนก๋วยเตี๋ยวเรือไงนี่ไงพี่ต้มสุกแล้วอะลองชิมดู
โอ้หืมเส้นเหนียวนุ่มมากรสชาติเข้มข้น
มะเหมียวกินบ้างสิพี่ก็หิวเหมือนกันนะ
กินคนเดียวระวังเป็นงูนะ
ไม่ต้องแย่งกันพี่พกมาเยอะเลย
โหถ้วยร้อนหม่าล่าพี่พรนี่ชอบกินหม่าล่า
เอาเอาเอาต้มต้มต้ม
ต้มยังไงเราไม่มีน้ำร้อนเลย
เอามานี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนี่ไงเขามีวิธีบอกอยู่ข้างถ้วยเปิดฝาออกมาก็จะเจอกับช้อนส้อมแล้วก็เครื่องปรุงยกถ้วยเล็กออกนี่เขาก็จะมีถุงทำความร้อนมาให้ฉีกซองออกก่อนถุงนี้กินไม่ได้นะทุกคนห้ามกินเด็ดขาดแล้วก็วางลงไปในถ้วยแบบนี้เลยจากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงมาม่าให้เรียบร้อยวันนี้พี่พรมีไส้กรอกกับหมูสไลด์มาใส่ด้วยนะใครชอบอะไรก็ใส่ไปได้เลยรับรองสุกทุกอย่างเติมน้ำเปล่าแล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไปอีกและขั้นตอนสำคัญเทน้ำเปล่าใส่ลงในถุงทำความร้อนเขาจะมีขีดบอกอยู่นะว่าให้ใส่ถึงระดับไหนเห็นไหมเริ่มร้อนแล้วทุกคนเอาถ้วยมาม่าที่เราเตรียมไว้วางลงไปแล้วก็ปิดฝาได้เลยรอห้านาทีเปิดออกมาสุกทุกอย่างหืมน่ากินมาก
อืมดีนะมีถ้วยร้อนช่วยชีวิต
อร่อยสุดๆเลยหอมมาล่าเข้มข้น
ว่าแต่พี่พรซื้อมาจากไหนหรอ
พี่ซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นพกมาด้วยเผื่อสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ไงรู้ยังถ้วยร้อนกลับมาขายที่เซเว่นทั้ง หนึ่งหมื่นห้าพัน สาขาแล้ว
อืมอิ่มจุงเว้ย
เด็กๆกับข้าวมาแล้ว
เจ๊กินอิ่มกันหมดแล้วครับทำไมไม่มาพรุ่งนี้ล่ะครับ
โอ้ยเจ๊คุยงานเพลินเลยแล้วได้อะไรกินละเนี่ย
ถ้วยร้อนฮอตครับ
นัดรีบขนให้ไวเลยลูกค้ารีบเอาของก่อนเที่ยง
ครับครับเจ๊
โอ้ยลูกน้องก็ลาออกกันหมดคนพวกนี้งานหนักหน่อยก็อยู่กันไม่ได้
ดื่มแล้วสดชื่นตาตื่นมีพลัง
ฉันให้ค้างค่าเช่าเดือนนี้เดือนสุดท้ายแล้วนะถ้าไม่มีนะก็ย้ายออกไปเลย
ครับ
รักษารอนานไหมลูก
ไม่นานเลยพ่อแค่เหลือหนูคนเดียวอ่ะ เทอมหน้าหนูก็จบป หก แล้ว พ่อจะให้หนูเรียนต่อไหม
แล้วหนูอยากเรียนต่อไหมลูก
หนูอยากเรียน หนูอยากเป็นครู แต่หนูก็สงสารพ่อ พ่อตกงานมาสามเดือนแล้ว เราไม่มีเงินเลย
เรียนต่อเลยลูก พ่อจะสานฝันลูกให้เป็นจริงให้ได้
งานหนักนะ ทนไหวเหรอ
ผมทำได้ทุกอย่างครับเจ๊ ขอแค่รับผมเข้าทำงานครับ
เอาเอาให้ทดลองงานหนึ่งวัน
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
แป๊กอู้งานเหรอ เหลืออีกตั้งสองคันรถ
ผมขอนั่งพักแป๊บนึงครับเจ๊
แค่วันแรกก็ไม่ไหวแล้วนะ ถ้าวันนี้ขนของไม่เสร็จ พรุ่งนี้ไม่ต้องมาให้เห็นหน้าอีก
เฮ้ยไอ้น้องอย่าเพิ่งยอมแพ้ลาออกก่อนนะเว้ย อยู่เป็นเพื่อนข้าก่อนทำคนเดียวข้าเหนื่อย
ผมน่าจะไม่ไหวครับพี่
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งถอดใจดิ เจ๊แกปากร้ายแต่ใจดี ถ้าทนอยู่ได้ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินเลย
พี่ดื่มอะไรครับ ดูสดชื่นมากเลย
อ่ะ รับไป พลังตันพาวเวอร์
รสชาติเปรี้ยวอมหวาน อร่อยสดชื่นไปพี่ ผมพร้อมทำงานแล้วครับ
ฮึบ เอ้า
เฮ้ย
อืมได้การได้การ
เย้ เสร็จแล้ว
มันต้องอย่างนี้สิไอ้น้อง
อ่ะค่าแรงวันนี้เจ๊เพิ่มให้เพราะว่าขนของเสร็จก่อนเวลา เอาเป็นว่าเจ๊รับเธอเข้าทำงานนะ
ขอบคุณมากครับเจ๊ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาพี่ จ่ายค่าตันพาวเวอร์ที่วันนี้ผมกินของพี่ไป
เฮ้ยขวดละสิบบาทเอง วันนี้ค่าเลี้ยง
งั้นพรุ่งนี้ผมขอเลี้ยงพี่คืนนะครับ
จัดไปอย่าให้เสียไอ้น้อง ซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นได้เลย หาซื้อง่าย
<laughs> รักษา หนูจะมีเงินเรียนต่อแล้วลูก ชีวิตไม่มีทางตัน ไม่ ตันพาวเวอร์
แม่หนูอยากได้ลิปสติกสีแดง หนูอยากปากแดง แล้วก็อยากสีส้มก็อยากได้
เอาอยากได้สีแดงสีส้มก็เอามาเลยลูก อ่ะใส่ตะกร้าเลย
แล้วก็ต่อเขียนคิ้วอายแชโดว์แม่ลิปอายซอการหนูอยากได้หนูอยากได้
เอาเลยลูกจะเอากี่สีก็เอาเร็วๆเร็วๆ
แม่บัตรดำหนูอยากได้
จ้าลูกเอามาเลยอยากได้อะไรเอามาเลยลูก
แม่หนูอยากได้ cushion
จ้าลูกเอามาเลยแม่ค้าคิดเงินเลยจ้า
เอานี้ด้วย
โหซื้อเยอะจังเลยใครใช้คะเนี่ย
ของลูกสาวทั้งหมดเลย
ใช้เครื่องสำอางแล้วเหรอคะ ใช้เยอะไม่ดีนะคะ ระวังแพ้นะ
ลูกฉันจะแพ้หรือไม่แพ้มันก็ไม่ใช่เรื่องของเธอ เธอมีหน้าที่ขายมีหน้าที่คิดเงินก็คิดไป
วายสมน้ำหน้าโดนแม่ฉันด่า
ให้รู้สมั่งเอานิวจะไปโรงเรียนแล้วเหรอลูก
ใช่
แม่เห็นมาเอาเครื่องสำอางในร้านไปทุกวันใช้หมดแล้วเหรอลูก
ก็ใช้ครั้งสองครั้งเบื่อก็เอาให้เพื่อนไปจะแคร์อะไรแม่เปิดร้านเครื่องสำอางสักอย่าง
พาครูไปหาแม่เธอสิ เอ้านางเด็กคนนี้เนี่ย
เนี่ยร้านแม่หนูอยากเจอก็เข้าไปสิ
สวัสดีค่ะ ใช่คุณแม่ของนินิวไหมคะ
ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ลูกสาวของคุณแม่แต่งหน้าไปโรงเรียนทุกวัน แถมยังเอาเครื่องสำอางไปแจกเพื่อนอีกทำให้เพื่อนไม่มีสมาธิในการเรียน
ก็แค่แต่งหน้าไปโรงเรียนนี่มันยุคไหนสมัยไหนแล้วคุณครู
มันไม่ใช่แค่นั้นนะคะคุณแม่ ครูบอกอะไรสอนอะไรน้องก็ไม่เคยฟัง แถมยังทำกิริยาไม่ดีใส่ครูอีก แล้วคุณแม่ดูกระเป๋าน้องนะ
เอากระเป๋าฉันมานะ
คุณแม่ดูนะคะ มีแต่เครื่องสำอางไม่มีอุปกรณ์การเรียนเลย
ครูมีหน้าที่สอนก็สอนไปสิ จะมายุ่งอะไรกับการแต่งหน้าของนักเรียน
ถ้าคุณแม่จะพูดแบบนี้ คุณแม่ก็สอนเองเลยค่ะ ไม่ต้องให้น้องไปโรงเรียน
ได้ ฉันจะให้ลูกฉันย้ายโรงเรียน
กลับมาแล้วเหรอ
ไปเที่ยวกับลูกสนุกไหม
ทุกครั้งฉันก็ไปกับลูกสองคนอยู่แล้วนี่
ทำไมเห็นหน้ากันทีไรทะเลาะกันทุกที
คุณต้องถามตัวเองนะว่าทำหน้าที่ได้ดีหรือยัง ทุกวันนี้ทำแต่งานงานงาน เคยคิดถึงฉันกับลูกบ้างไหม
ผมไม่อยู่แล้วขี้เกียจทะเลาะ
ถ้าคุณไปฉันจะถอดสร้อยนี้ทิ้ง
อย่านะนิว ผมขอโทษ อย่านะนิว
คุณแต่งงานกับฉันเพราะรักฉันจริงๆ หรือเพราะสร้อยนี่
ทำไมที่ตรงนี้รู้สึกคุ้นๆ เหมือนเคยมา คุณมิทีน
คุณพอลล่า
คุณมานั่งทำอะไรตรงนี้คะ
ผมชอบมานั่งที่นี่ มันทำให้ผมคิดถึงใครคนหนึ่ง
คิดถึงใครเหรอคะ
ผมก็ไม่รู้ แต่แปลกจัง ผมรู้สึกผูกพันกับคุณ เหมือนรู้จักกันมาหลายภพหลายชาติ
แปลกจริง ฉันก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ
ผิดไหม ถ้าผมจะทำตามใจตัวเอง
มิทีน
นิว
นั่นมันสร้อยของฉันนี่
นั้นสร้อยของคุณเหรอครับ
ใช่ค่ะ ฉันทำหายเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
งั้นแสดงว่าคุณคือผู้หญิงที่ผมตามหาไม่น่าล่ะ ผมรู้สึกผูกพันกับคุณ นิวถอดสร้อยคืนเข้าไป ในที่สุดผมก็เจอผู้หญิงที่ผมตามหามาทั้งชีวิต
มิทีน แต่คุณแต่งงานกับฉันแล้วนะ
ผมไม่เคยมีความสุขเลย คุณยอมรับเถอะนะ เราไม่ใช่เนื้อคู่กัน
แต่คุณจะทิ้งฉันกับลูกไปเหรอ กลับบ้านกับฉันเถอะนะ กลับไปหาลูกของเราเถอะนะมิทีน
คุณกลับไปหาลูกหาเมียคุณเถอะ ชาตินี้เราคงเจอกันช้าไป นะบุ๋มหนูไปเรียนก่อนนะ
พี่พรครับ พี่พรครับ
พรไปเรียนแล้วจ้า
เฮ้ยช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นพี่พรเลย
อ้าวเรียนเสร็จแล้วเหรอ
จ้า
พี่พรครับ พี่พรครับ
นะบุ๋ม ถ้ามีคนมาถามหาหนูบอกว่าหนูไม่อยู่นะ
สวัสดีครับคุณนะ พี่พรอยู่ไหมครับ
เออไม่อยู่ พรไม่อยู่
อ๋อ ครับ
มิทีน เป็นไรอ่ะ
ไม่เจอพี่พรหลายวันแล้ว ไม่รู้ว่าเขาโกรธอะไรเราหรือเปล่า
รีบไปบอกชอบเขาก่อนที่มันจะสายเกินไป อย่าหาว่าเราไม่เตือนนะ
ไม่เป็นไรนะพร
นิววันนี้พี่พรรับปริญญา เราจะไปบอกรักพี่พร พี่พรครับ พี่พรครับ
พรกลับกรุงเทพไปแล้ว
ฮะ กลับกรุงเทพ
ใช่ พรเรียนจบแล้วก็เลยย้ายกลับไปอยู่กรุงเทพ เพิ่งขึ้นรถเมื่อวานนี้เอง
พี่พร พี่พร
สิบปีผ่านไปทุกอย่างยังเหมือนเดิมเลยนะ ป่านนี้มิทีนคงแต่งงานไปแล้ว
อาเธอร์มาหาพ่อเร็วอาเธอร์ อย่าวิ่งออกถนนนะ รถจะชนนะ
ว้ายตายแล้วอาเธอร์แม่บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าออกมาเล่นแบบนี้ไปไปไป
มิทีนแต่งงานกับนิวแล้วจริงๆด้วย นะบุ๋ม
อ้าวพร เป็นยังไงสบายดีไหม ไม่เจอกันตั้งนานน่ะ
สบายดีค่ะนะ หึลูกมิทีนนี่ชื่ออะไรครับ
อ้าวอาเธอร์วิ่งออกมาอีกแล้ว เดี๋ยวแม่ก็มาตามหรอก
นะบุ๋มมิทีนมีลูกกี่คนแล้วเหรอแต่คนนี้ไม่เห็นนะเหมือนมิทีนเลย
จะเหมือนได้ยังไงคนนี้ไม่ใช่ลูกมิทีน
ฮะ มิทีนยังไม่มีลูกเหรอ
มิทีนจะมีลูกได้ยังไงมิทีนยังไม่แต่งงานเลยคนนี้ลูกนิวชอบมาเล่นกับมิทีนเป็นประจำ
มิทีน นี่ก็ผ่านมาสิบปีแล้วนะเธอไม่คิดจะมีแฟนบ้างเลยเหรอ
เรารอใครบางคนอยู่นะ โอ้เจ็บตรงไหนไหมครับ พี่พร
มิทีน
หายไปไหนมาตั้งนาน
พี่ไปทำงานมาแล้วเธอล่ะเป็นยังไงบ้าง แต่งงานหรือยัง
ผมก็รอพี่พรอยู่ไงครับ